สวัสดีค่ะ มาพบกับออย Confirm Academy อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องพื้นฐานที่จะได้รับจากบริษัท Confirm Tour แห่งนี้นะคะหนึ่งเลยจะได้เรื่องภาษาค่ะ ภาษาที่นี่ก็จะได้เน้นเรื่องภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ มีสถาบันส่งเสริม การเรียนภาษาอังกฤษของเราด้วยค่ะ เราจะได้ทุนไปเรียนนะคะ ที่สองเลยก็คือ เรื่องเทคโนโลยีค่ะ ก็จะเป็นเรื่องการเราอัปโหลดวิดีโอให้เราขึ้นหน้าหนึ่งของ Google ถ้าใครอยากรู้ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ที่นี่ได้นะคะ 3 เลยก็คือทักษะการพูดนำเสนอค่ะ อย่างเช่นออยนะคะก็คือตอนนี้กำลังอัดคลิปอยู่ก็เสริมทักษะการพูดด้วยค่ะ อย่างเช่นตอนเช้าเราก็จะมีการดูคลิปวิดีโอดีๆนะคะ มาแชร์ประสบการณ์ มาแชร์ข้อคิดต่างๆ ให้เราได้นำเสนอและเปลี่ยนความคิดกันด้วยค่ะ 4 เลยก็คือด้านจิตใจค่ะ จิตใจนะคะก็จะเป็นเรื่องการนั่งหลับตาตอนเช้าทุกๆวันค่ะ เราจะได้มีสติแล้วก็สงบ ในการทำงานต่อไปได้นะคะ ตอนเช้าก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันประจำค่ะ 5 เลยก็คือการเป็นผู้ประกอบการค่ะ เราก็จะมีแนวคิดการเป็นผู้ประกอบการเป็นนายตัวเอง แล้วก็สามารถ ทำงานวางแผนคิดอะไรแบบนี้ให้เป็นนายตัวเองได้ค่ะ ก็วันนี้ก็ สรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ